สำหรับารางานถแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะอยากให้พูดถึงรายละเอียดไหนค่ร้อยงก้าเชิญท่านนายกคอ่อครับขอขอบคุณสื่อมวลชนพี่พีน่น้องน้องเพื่อนๆนะฮะที่มาร่วมง,งานถแถลงข่าววันนี้ดีใจแล้วก็ย้อนกลับมาหยุดไปประมาณ3-4ปีนะฮนะโรคโควิดแล้วก็มันก็อันตรายเหมือนกันนะฮะ ก็ดีนะฮะเรามาเจอกันแล้วประเทศก็ตอนนี้ก็เปิดเปิดประเทศใหม่นะฮะคุณประยุทธ์เขาคงจะเห็นเศรษฐกิจกมันร่วมมันแย่ครับถ้าพี่พี่น้องน้องเพื่อสื่อมวลชนร่วมกันมาจัดงานกันก็ดีใจดีใจมากครับถ้ามีอะไรถามถามได้นะครับก็ยินดีนะครับอขอขอบคุณมากๆครับว่าสื่อทั้งหมดที่มาวันนี้ นะฮะจะมาทำข่าวมามาประชาสัมพัน์ข่าวขอบคุณมากครับในเรื่องของมาตรการที่เราจะจัดงานในปีนี้ค่ะเรามีมาตรการอะไรที่เข้มเข้มงวดมากไหมคะโทษด้วยน้องทิมเมื่อก่อไดียินก็มาตรการมีการตรวจ ATK ครับทุกท่านและในวันนี้มีรายงานผลว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดนาทีหนึ่งหนึ่งท่านแล้วก็ทางให้กลับไปแล้วให้กลับไปแล้วครับให้กลับไปแล้วแล้วก็วันงาน ก็มีการตรวจเช่น <t> ก <ired> er mm ันครับมาตรการอันนี้เราก็ต้องเข้มงวดนะครับเพราะว่าผมก็เป็นห่วงอ่ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งมาแพร่เชื้ออีกสิบคนสิบคนก็แพร่เชื้อไปสิบคนไปเรื่อยๆนะครับทางงานจะจัดมันก็ต้องจัดนะครับแล้วก็ต้องระวังกันนิดนึงป้องกันป้องกันหน่อยนึงนะครับอยากให้พูดถึงในเรื่องของวันนี้นางวันีเมฆขลาของเราที่เรามีการเปิดตัวค่ะในวันแถลงข่าวก็อลังการขนาดนี้แล้วในวันจริงอะค่ะวันประกาศรางวัลจะ มีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่านี้นะะอีกไหมคะมีพิเศษแน่นอนครับอันนี้จะเป็นที่ที่เป็นป,ประกาศข้างบนนี่เป็นรางวัลหมหาชนใช่ไหมครับครับแล้วมัเป็นรางวัลมหาชนนะฮะน้องชายนาหญิงนํารางวัลหมหาชนแล้วก็มีรางวัลที่จะมอบให้กับตแต่ละช่องปะแต่ละช่องแต่ละช่องนะฮะช่องทีวีช่องไหนมีละครมากนะฮะเราก็ให้รางวัลกับพระเอกนางเอก คู่หนึ่งอย่างช่องวันมีละครมากนะฮะแล้วก็ช่องแอมมี่นะฮะต่างๆนานาที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับดารานะฮะเราก็ยังให้รางวัลแต่ละช่องแต่ละช่องนะฮะให้ให้รางวัลนะครับให้รางวัลแต่ละช่องแต่ละช่อง,องเป็นรางวัลเหมือนกับว่าแต่ละช่องมันมีอยู่ประมาณที่มีฝ่ายฝ่ายดารา นะครทีวีอยู่ข้างห้เจ็ดแปดช่องนะครับเพราะว่ามันมากขึ้นอยู่นี้วิวัฒนาการโซเชียลมันก็เป็นทีวีฟรีทีวีแล้วนัดนัว่าเป็นฟรีทีวีแต่ละช่องเหมือนกันนะครับให้พูดถึงนางมณีเมฆขลาในวันนี้หน่อยค่ะทำไมถึงมาลงตัวที่น้องพิงกี้นางมณีเมฆขลาในวันนี้ค่ะทำไมถึงมาลงตัวที่น้องพิงกี้คะคือเป็นความเหมาะสมนะครับั้งความสามารถ การแสดงการเต้นใช่ครับตลอดจนหน้าของน้องคุญชีนะมันเป็นรางวัลรางวัลที่เรามอบเป็นรางวัลอิสระอิสระนะฮะไม่ไม่กำหนดอะไรแต่ว่าเรามอบให้นี่ครับพวกผู้ผู้ที่เด่นผู้ที่ดังนะฮะดารานำใจหญิงนะครับอย่างแต่ละช่องก็มีนักเอกนังเอกอยู่แล้วหลายหลายคนนะครับแล้วก็เลือกมาคนหนึ่งนางเอกก็เลือกมาคนหนึ่งช่องหนึ่งก็ก็มีพระเอกนังเอกช่องวันช่องแกรมมี่ช่อง ไทยลัสอะไรนี่ฮะอมรินอีกข้อหนึ่งก็ถือว่ามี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 ละครมากนะครับแล้เราก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเรายกย่องดารานักแสดงนะฮะให้เขามีความลื้มใจและกำลังใจกำลังขวัญในการทำงานต่อไป โอเคะ okay, ค่ะน้องมิกกี้คะอยากให้พูดปิดท้ายหน่อยเนาะในเรื่องของวันที่20สิบท,ที่เราจะจัดงานแล้วปิดท้ายหน่อยค่ะอ๋อค่ะก็ะะวันนี้นได้รับเกียรติให้ให้มาเป็นนางแม่ขลานะคะก็ถือเป็นตัวแทนนักแสดงแล้วกันค่ะจากทั้งหมดที่เนี <c oughs> ่อะไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนูพูดดัง,ง่ <c oughs> น้พูดดังนะ <c oughs> ก็เดี๋ยววันนั้นน่าจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่ต่อม่ค่ะเป็นมันนี้แม่ขลาแล้วกันนะคะถือว่าวันนี้ได้ได้รับเกียรติแล้วก็ทรงเกียรติมากเพราะว่าชุดเนี่ย ส่ยากมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณทางที่มันไม่ขลาดคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะที่ได้ให้สาบีมาเป็นตัวแทนดาราแล้วกันนะคะก็ยังไงวันที่ประกาศผลก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหลายท่านนะคะที่ที่จะได้รับรางวัลก็เป็นกําลังใจให้แล้วก็ขอให้มีรางวัลแบบนี้ไปยาวๆเลยค่ะเออคือจริงๆฮะดารานักแสดงเนี่ยมันมีเยอะมันมีเยอะมากๆ นับนับไม่ถ้วนนะฮะดังนั้นอาการที่ให้รางวัลคนละรางวัลวนเลนเียมันไม่ยึดเป็นสิ่งที่ไม่ยช่เป็นสิ่งที่ทยากเย็นอะไรเราต้องยกย่องกับคนที่พอนักแสดงแต่ละคนมันก็มีความสามารถทั้างนั้นนะนะคสามารถหมดมาบีเป็นห้าสิบร้อยคนเราให้รางวัลสิบคนก็ไม่เป็นไรนาให้รางวัลสิบคนไม่เป็นไรก็เอ่อทีวีดิจิตอลโซเชียลมันมันมัน มันเยอะเยอะมากๆจําเป็นเราวิวัฒนาการเรื่องการมอบรางวัลน,นะวิวัฒนาการพัฒนาไปเรื่อยๆนะไม่เชื่อว่าให้รางวัลอยู่ตายตัวอยู่แค่นั้นนะครับครับเดี๋ยวผู้ปิดท้ายหน่อยนะคะในเรื่องของออวันเวลาสถานที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะวันเวลาสถานที่เรื่องงานสิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มเ,เป็นงานกลางคืนของ โทรคักขบมนโทรักบนาคมแห่งชาตินะครับชื่อเดิม TOT คือที่นี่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 ยี่สิสิงหาคมท่านที่บอกก่อนนีาเรามีการตรวจทีเคเราก็ต้องมาก่อนมาก่อนกมาก่อนเวลานิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้เชื่อมโังคนให้กลมือพร้อมพร้อมใจกันหน่อย เชิญเชิญต้องคอยเชิญชวนสี่โมงกว่าก็ไม่อยาชมาแล้วสี่โมงครึ่งสี่โมงนชได้ค่ะก็งานก็จะจัดขึ้นวันที่20สิบสิงหาคมนี้นะคะก็เชิญชวนทุกท่านมาชมกันด้วยค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวยิ่งอเลยค่ะ